Official อย่างเป็นทางการสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยประกาศรายชื่อ 23 นักฟุตบอลทีมชาติไทย ชุดทำการแข่งขันฟุตบอลโลก 2026 รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ 2 นัดที่ 3 นัดที่ 4 ที่จะพบกับเกาหลีใต้ โดย 23 ขุนพลทีมชาติไทยจะประกอบไปด้วยใครบ้าง ตามภาพที่พี่ๆเห็นกันเลย ผู้รักษาประตูกองกลางตัวเก๋าตัวลุกมาครบมาเต็ม และก็ตัวละครลับอีกเพียบ ปฏิวัติคำไหมสลานนท์อนุอิน และก็ผู้รักษาประตูตัวละครลับอีกหนึ่งคนอย่าง บุญยเกียรติวงยาแจ่มส่วนแนวรับกองหลังธีรทรบุญมาทันพันษาเหมิบูลเอเลียสดอเลาะนิโคลัสมิเกลสันก็ยังติดมาเพียบ